เอา หมุนเร็วๆ <laughs> ดูว่าอาจารย์ชูทำบาปนะให้คนแก่หมุนเหรอ ทำบาปเนาะ
ใช้ไป
นี่แหละทำบาปเนอะ <laughs> จะทำบาปคนแก่เลย
จันชูคิดว่าใช้แกไป
เดี๋ยวอาจารย์ชูเป็นเกาบ้างดิ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้แกแล้ว
นี่ เดี๋ยวแกน้อยใจแกไม่มาแล้วเนาะ หมอต้อมหมอความ วิศวะครับอันนี้ วิศวะทำทางนี่
จ้างมาเองรถสเวย์
<laughs> จ้างมา
คันนู้นไม่ต้องเติม
120 บาทครับวันนี้ ค่าตัว120ครับ40 ดีกรี
5,000
โอ้วันนี้จันชายสบายแล้ว รถดำวิ่งไกล <laughs>
ไม่เป็นไรหรอก
ยี่นี่มันออกจากตรงนี้เลยครับไอ้ตรงนั้นมันออกโจ้ๆเลยเนาะ
เอาขนาดลองไปดูสิมัน150อ่ะ
ดูต้อมหมอความทำทางครับ สายจวด นี่เป็นไง เราเดินไปดูครับ โอ้ โอ้ถ้าวิ่งมาถึงตรงนี้นี่ ถือว่าไกลนะครับ แบบไม่ใช่อันนี้นะคือมันมาถึงที่น่วมไงมันไม่ได้ไกลหรอก มันมาถึงแบบ สุดแล้วอ่ะ นี่ตรงนี้น่าจะสุดแล้วนะครับ น่าจะสุดตรงนี้แหละ นี่แหละแถวนี้แหละ โอ้ เพิ่งเคยมาครับตรงนี้ รถดำลงมาไม่ได้นะมาถึงตรงนี้ก็น่าจะน่วมครับถ้ารถผมถ้าเอาล้อหน้ามาไม่รอดหรอก จมแน่นอนครับจมหน้าครับ เนี่ยดูรอยรถไถอะ รอยมันเป็นแบบ นวมๆนะ ตรงนี้ยังปูแต่ยังไม่หนาจันชูว่าไม่ต้องปูหนานะครับเพราะว่า มัน แกว่าไงนะแบบไม่ต้องปูหนา ก็ทำตามที่จันชูบอก ปูบางๆพอ ปูหนาแต่ตรงทางนู้นครับ เวลาวิ่งไปมันจะได้ไม่น่วมเป็นหลุม ง่ายกว่า นี่ก็จะโกยมาไว้นะน่าจะมาโกยตรงนี้ได้เลยนี่ โอ้วันนี้พี่ต้อมขยันครับ ไม่ขยันขับรถดำนะขยันขับรถไถ วันไหนอยากขับรถไถก็ขับครับวันไหนอยากขับรถดำก็ขยันขับรถดำ <laughs> แล้วแต่วันครับเจ้านี้เดาไม่ออกหรอก นะ จริง <laughs> หยอกหยอกเล่นครับ นี่ บางวันก็รถไถบางวันก็รถดำครับแล้วแต่แกแล้วแต่อารมณ์แก ดีแล้วครับแกก็ช่วยขับเนาะมันไม่มีคนขับรถไถ พี่เหลาก็ แจกตัว วันนี้พี่ธงก็ไปซ่อมรถอีกโอ้ ขยันเสียเนาะรถนี่บ่อนี้ เสียทุกคัน ฮะ โอ้นี่เจอไม้แล้วจันจัวไม้มาไว้นี่เอง นี่หรือเปล่าวันนี้อะไรระดับบ่ น่าจะเป็นระดับครับ ตรงนี้น่าจะบางนะดูจากเนี่ยรอยแกลอกแล้วเหมือนร่องนาเลยครับตรงนี้ <laughs> ไม่เหมือนขุดเลย นี่บางจัด ต้อง ทำให้มันแน่นครับ เดี๋ยวเราก็จะต้อง ทำเที่ยวอยู่วันนี้เอาสัก30กว่าพอครับเมื่อวานได้32วันนี้เอาให้ถึง30ก็พอไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ผมถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บผมก็จวดเลยครับ ผมก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะวิ่งช้าๆครับเพราะว่ารถเรามันไม่สมบูรณ์ แหนบมันสั้นอ่ะตัวเต้าแหนบมันสั้นตัวหนึ่งแล้วกลัวเต้ามันแตกถ้าเราวิ่งเร็วแล้วรถมันกระแทกอ่ะ แหนบมันไม่หักหรอกแต่เต้ามันจะแตกครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอา ใช้ได้ใช้ไปก่อน ไม่เป็นไร นี่เป็นไงครับระดับฝีมือระดับอาชีพ นี่เห็นไหมมันจะได้ยินเสียงเตรนี่ งงเลยครับ <laughs> ไม่รู้เตะฝั่งไหนบ้างนะ นี่โอ้ถ้า 3-4 ทีมงานไม่ใช่จะหลงเตะกันเลยบอกครับ ขนาดผมเปิดกระจกแล้วยังได้ยินคันนี้ไม่ดังเท่าคันนู้นนะ คันนี้จะเตะเบากว่าครับ จากที่ฟังนะจากที่ฟัง ไป ปรับ นี่ ดินนี้ค่อนข้างที่จะติดกระบะอยู่เหมือนกันนะครับต้องตีฝาท้ายบ่อยๆ แต่เวลาแซะแซะง่ายกว่าดินโคลนดินโคลนมันจะแซะแล้วมันจะไม่ค่อยลง นะครับ แต่ดินนี้แซะลง แซะไปนิดหน่อยก็ไหลลงเองครับแต่ว่าจะค่อนข้างที่จะติดเยอะ จอดแล้ว ไถไว้ให้มันแห้ง โอ้ถึงตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ไม่เยอะหรอกเยอะแต่ข้างบนครับ ข้างบนจะเยอะครับ ถ้าให้มันได้ระดับก็เยอะนะ เต็มละไป ฮะ ไปยังไงพี่อาร์มต้องมาหลบตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งแล้วครับ เริ่มทำการจวด <laughs> ไม่จวดเท่าไหร่หรอก <laughs> สู้เขาไม่ได้นะครับเราวิ่งสายอย่างนี้แหละ มาแล้วครับ พลังดีกรี <laughs> ทีมงานพลังดีกรี แบทแบทแบท โอ้ลั่นลั่นลั่น จานต้ม ทำที่กลับรถ มันน่วมนี่น่วมตรงนี้แหละ อู้หิน เดี๋ยวฟันเลย จะกลับได้ไหมนี่ตรงนี้กลับรถเปล่าไม่กี่เที่ยวก็น่วมแล้ว ต้องไถเรื่อยๆไถแล้วก็บดไถแล้วก็บด โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับไป